ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ AI จะช่วยเราแต่งภาพนะคะ เป็นทริคเล็ก ๆ นะคะ
AI แต่งภาพ
AI เก่าให้เป็นภาพใหม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ คลิกเข้าที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Lisme นะคะEnter นะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างหน้าตาตัวนี้นะคะ มันจะสามารถปรับภาพ ที่ไม่ชัดนะคะ ให้คมได้นะคะ ไปดูลูกเล่น เพื่อนำไปประกอบงานต่างๆ ได้ หรืออาจเราเจอภาพเก่าๆเราก็สามารถนำมาประยุกต์นะคะ มาใช้ให้เป็นภาพใหม่ได้ให้ชัดเจนได้นะคะ จะสามารถใช้ฟรีได้นะคะ ตรงนี้ใช้ฟรีได้นะคะ เราก็สามารถล็อกอินเข้าไป ด้วย Gmail ของเรานะคะล็อกอินเข้าไปนะคะ เราจะใช้เมลไหน เราก็ล็อกอินเข้าไปด้วยเมลนั้นนะคะ ไปเลือกภาพ ไปเลือกภาพเก่าที่เราต้องการทำเป็นภาพใหม่นะคะ ไปหาภาพเก่าของเราในเครื่องนะคะ ฉันหาภาพเก่าก่อน นี่เจอแล้วภาพเก่าภาพนี้นะคะเปิดภาพมานะคะ เปิดภาพเก่ามาตรงนี้นะคะ ที่จริงเขาก็มีเมนูให้เลือกขนาดนะคะ custom นะคะ2 1 2ทีนี้อัตโนมัติ auto ดีกว่านะคะ ก็คือให้เลือก ด้วยนะคะ ขนาดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเขาก็จะมีให้เลือกนะคะเราได้แล้วแหละ มันก็จะปรับให้เราอัตโนมัตินะคะ ความคมชัดของภาพ ความคมชัดของภาพก็จะปรับให้อัตโนมัตินะคะลองสตาร์ทเพื่อให้เครื่องนะคะ ดูภาพนะคะสตาร์ทนะคะ เครื่องก็จะวิ่งมาอยู่ฝั่งซ้ายมือตัวนี้นะคะ ถ้าเราเคยทำแล้วก็จะมีภาพสต็อกเก็บภาพไว้ตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ ระบบ AI กำลังประมวลผลอยู่นะคะ จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเครื่องหมายลูกศรตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่อง ได้แล้วค่ะ ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องเสร็จสิ้นแล้วก็จะบอกเป็นภาพJPEG นะคะ เป็นภาพ JPEG นะคะ เราก็ไปดูที่เครื่องที่โน้ตบุ๊กของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเปรียบเทียบของภาพนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
เปรียบเทียบภาพในอดีตและนำมาปรับให้เป็นภาพที่คมชัดขึ้น จะเห็นความแตกต่างพิกเซลของภาพมีความละเอียดมากขึ้น
AI ตัวนี้นะคะเป็นตัวโปรแกรมนะคะ ช่วยแต่งภาพจากภาพเก่าให้เป็นภาพใหม่ได้นะคะ บางทีเรามีความทรงจำดีๆ กับภาพเก่าๆหลายๆปี เราก็นำมา แต่งภาพให้ดูสดใสให้ดูเป็นความรู้สึกนะคะ ดีๆขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ AI ช่วยเราได้หลายอย่างค่ะ